คุณผู้ชมคะหลายมาตรการกันเลยที่ออกมาเพื่อจะควบคุมโรคที่จำกัดการเดินทางแล้วก็ขอความร่วมมือค่ะให้ทุกคนไม่ต้องออกจากบ้านก็ชัดเจนว่าทำให้ช่วงนี้ถนนโล่งเป็นพิเศษอาจจะทำให้หลายคนรู้สึกเบาใจหน่อยอุบัติเหตุน่าจะลดลงนะคะถ้าหากเปรียบเทียบกับสงกรานต์ปกติแต่ว่าทีมแพทย์นักวิชาการด้านความปลอดภัยทางถนนกำลังแสดงความห่วงใยค่ะว่าตัวเลขอุบัติเหตุอาจจะไม่ได้ลดลงอย่างที่คิดเอาไว้ช่วงนี้ต้องถามคุณนิตยากีรติเสริมสินนะคะรัฐบาลห้ามคนไม่ให้กลับต่างจังหวัดด้วยแล้วอย่างนั้นจะมีกลุ่มเสี่ยงกลุ่มไหนบ้างที่น่ากังวลในช่วงนี้ล่ะคะ
ต้องบอกว่าอย่างน้อยนะคะตอนนี้ประชาชนไปอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วขณะเดียวกันตอนนี้อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะหลายคนก็อาจจะมีการเฉลิมฉลองกันเล็กน้อยอาจจะมีเรื่องของการเมาแล้วมีเรื่องของการแพร่เชื้อเกิดขึ้นด้วยค่ะในช่วงสถานการณ์เคอร์ฟิวอุบัติเหตุทางถนนนะคะแม้ว่าจะน้อยลงแต่กลับพบว่าการขับรถเร็วนั้นเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะจักรยานยนต์ค่ะที่มักไม่สวมหมวกนิรภัยนะคะซึ่งก็ส่งผลให้เพิ่มอัตราการเสียชีวิตนะคะขณะเดียวกันค่ะเรื่องของอุบัติเหตุนั้นก็มีผลนะคะทำให้เพิ่มภาระของหมอและก็พยาบาลด้วยค่ะ ในแต่ละวันอุบัติเหตุทางถนนจะมีผู้เสียชีวิตในช่วงปกติวันละ ห้าสิบ คนต่อวัน แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงเคอร์ฟิวแม้ตัวเลขการเสียชีวิตจะลดลง ยี่สิบ คนต่อวัน แต่ปัจจัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุก็ยังเป็นรถจักรยานยนต์ที่มักขับรถเร็วจากถนนโล่งเมาแล้วขับหรือการไม่สวมหมวกนิรภัยเช่นที่บริเวณถนนสาย สามหนึ่งห้า พนัสนิคมฉะเชิงเทราหมู่ที่สี่ ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอพนัสนิคม พบผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตจากการเฉี่ยวชนของรถกระบะขณะที่ผู้ตายมีอาการเมาร่วมด้วย แม้ช่วงนี้จะมีการประกาศเคอร์ฟิวก็ยังมีประชาชนที่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วเกิดอุบัติเหตุเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลอย่างต่อเนื่อง ในมุมมองของรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านก็ออกมาเตือนนักดื่มแอลกอฮอล์ว่าซึ่งขณะนี้นอกจากจะเป็นการละเมิดกฎหมายแล้วการดื่มแอลกอฮอล์ยังมีโอกาสติดเชื้อสูงเพราะภูมิคุ้มกันร่างกายลดลงและที่สำคัญผู้ที่เกิดอุบัติเหตุเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเมื่อมีอาการเมาก็จะไม่ให้ความร่วมมือในการรักษา มักจะถ่มน้ำลายดิ้นโวยวายหลายครั้งจากการเกิดอุบัติเหตุทำให้เปิดเปื้อนติดแพทย์พยาบาลจึงมีโอกาสแพร่เชื้อหากบุคคลนั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขณะเดียวกันทำให้บุคลากรทางการแพทย์ไม่มีเวลาไปคัดกรองและเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นการเพิ่มภาระให้กับแพทย์และพยาบาลมากขึ้น
มีผลกระทบต่อบุคลากรทางการแพทย์มากเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราต้องทุ่มกำลังไปเพื่อคัดกรองผู้ป่วยโควิด ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ว่าถ้ามีภาระที่คนไข้อุบัติเหตุฉุกเฉิน ต้องผ่าสมอง ต้องมารักษาพยาบาล กระดูกหักต่างๆ ก็จะทำให้ภาระงานของแพทย์เพิ่มขึ้น
ให้ควบคุมเรื่องความเร็วก็จะเป็นส่วนสำคัญในการลดอุบัติเหตุในช่วงขณะนี้ แล้วก็เรื่องการดื่มเหล้าเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญที่จะสามารถควบคุมให้อุบัติเหตุมันน้อยลงไปได้ ถ้าควบคุมอุบัติเหตุให้น้อยลงก็จะทำให้ลดภาระของโรงพยาบาลได้ ก็มีข้อเสนอสำคัญก็คือว่านอกจากด่าน ด่านชุมชน ด่านของตำรวจเองเนี่ยนอกจากคุมเรื่องโควิดแล้วเนี่ยจะให้พ่วงเรื่องอุบัติเหตุท้องถนนเข้าไปด้วย แล้วเรื่องการควบคุมการดื่มสุราเนี่ยในกรุงเทพมหานครก็มีมีประกาศว่าห้ามขายเหล้าเนาะในจุดในจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยก็อยากให้ประกาศอันนี้เป็นของทั้งประเทศไปเลย
ขณะที่เสียงสะท้อนจากแพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลทั่วประเทศ อยากจะขอฝากไปยังประชาชนในช่วงนี้ ควรงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะจะทำให้ภูมิต้านทานโรคลดลง ขณะเดียวกันทำให้บุคลากรทางการแพทย์เหนื่อยขึ้นอีก จนทำให้การคัดกรองและการป้องกันโควิด สิบเก้า ลดประสิทธิภาพได้ แต่สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าในช่วงนี้นะคะ ก็คือว่าทุกคนนั้นอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ แล้วก็ถนนโล่งนั้นก็มีผลต่อการขับเร็วด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ประชาชนส่วนใหญ่นั้นมักขับขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ แล้วก็ไม่สวมหมวกนิรภัยนะคะ พูดง่ายๆนะคะ เขาจะมักพูดว่าไปใกล้ๆแค่นี้เองเป็นสิ่งที่นักวิจัยทางอุบัติเหตุนั้นกังวลมาก เพราะมีสถิติการตายในเรื่องของการตายใกล้บ้านจากอุบัติเหตุในรัศมี ห้า กิโลเมตรนะคะ มากถึงร้อยละสามสิบเก้านะคะ ประเด็นที่น่าสนใจตรงนี้ค่ะ ในเรื่องของการเปลี่ยนไปของ เจ็ด วันอันตราย ปีนี้แตกต่างค่ะ แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดแรกๆเลยนะคะ ก็คือการขับรถเร็ว การเข้มข้นทางกฎหมายไม่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะหย่อนลงไปมากค่ะ เพราะว่าเน้นเรื่องของโควิดนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าหากว่าพูดถึงสิ่งที่นักวิชาการนั้นกังวลค่ะ ในเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนย้ำที่สุดก็คือว่าการตรวจวินัยจราจรนั้นต้องตรวจหมวกนะคะ ร่วมไปด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้สาเหตุที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตมากที่สุดในช่วง เจ็ด วันอันตรายที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ อาจจะเล็กสักหน่อยแต่ว่าอาจจะต้องดูในพื้นที่ที่เป็นรอยปะนี้นะคะ เราจะเห็นว่าตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบห้า นะคะ ตรงบริเวณรอยปะนี้จะเป็นช่วงที่อันตรายที่สุดค่ะ เพราะว่าทุกคนนั้นอยู่บ้านนะคะ ทางด้านของศูนย์อำนวยการการปลอดภัยทางถนนระบุด้วยว่าการเมาแล้วขับนะคะ แล้วก็ขับรถเร็วนั้นเป็นสาเหตุหลักๆเลยค่ะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คืออัตราของคนเมานั้นเพิ่มขึ้นค่ะ ตายก็มากขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างในช่วงที่มีการเฉลิมฉลองนะคะ ในพื้นที่ที่เห็นนี่ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบสี่ นะคะ แล้วก็วันที่ สิบห้า ตอนนี้นะคะ ถือว่ารัฐนั้นยังไม่มีนโยบายรัดกุมที่เพียงพอ นะคะตอนนี้ก็ขอความร่วมมือค่ะว่าช่วงสงกรานต์นั้นนะคะถ้าเกิดว่าขอความร่วมมืองดเหล้านะคะแล้วก็งดไม่ขายทั้งจังหวัดก็จะส่งผลดีค่ะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงเวลาของการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนนั้นแตกต่างจากปีที่แล้วเหมือนกันค่ะมักจะมีการเฉลิมฉลองในช่วงของกลางคืนนะคะที่เกิดขึ้นแต่ว่าปีนี้นะคะเปลี่ยนไปเพราะว่าในช่วงเวลา สี่นาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะคะตอนนี้นะคะเสียชีวิตอาจจะลดลงแน่ๆแต่ปีนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าการคาดการณ์ค่ะตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงช่วงเย็นนะคะที่จะมีการเคอร์ฟิวนั้นจะมีสัดส่วนของอุบัติเหตุมากขึ้นโดยช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกามักเป็นช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดนะคะแล้วก็ด่านโควิด สิบเก้า ก็ควรที่จะต้องเน้นเฝ้าระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะไม่เพียงแต่ให้สวมหน้ากากอนามัยแต่ต้องสวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะคุณผู้ชม นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของนักวิชาการนะคะผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนระบุด้วยว่าปีนี้เราไม่เห็นภาพการเดินทางที่สถานีขนส่งหมอชิดเหมือนอย่างเคยนะคะในช่วงสงกรานต์ปกติแต่สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าก็คือว่าเรื่องของการฉลองในบ้านค่ะซึ่งอาจจะมีมากขึ้นนะคะดังนั้นด่านชุมชนหรือด่านป้องกันโควิด สิบเก้า ก็ต้องช่วยกันลดความเสี่ยงด้วยนะคะทั้งประเด็นในเรื่องของการควบคุมโรคที่สำคัญจะต้องไม่ลืมเฝ้าระวังคนเมาแล้วขับนะคะในช่วงนี้อีกด้วยนะคะและต้องควบคุมกันอย่างเข้มข้นไม่แพ้กันด้วยค่ะ
นอกจาก ดูเรื่องวัดไข้ใส่หน้ากากใส่หน้ากากเนี่ยฮะก็ เพิ่มอีกเรื่องหนึ่งก็คือให้ดูเรื่องการใส่หมวกกันน็อก เพราะว่าเรารู้เรารู้โจทย์นะฮะว่ากลุ่มที่เสียชีวิตเนี่ย สามในสี่นะครับ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ แล้วเกือบทั้งหมดไม่ใส่หมวกเพราะงั้นก็ดูตรงนี้เพิ่มอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเรื่องหมวกกันน็อก อันที่สองก็คือดูเพิ่มเรื่องเรื่องการดื่ม แล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยคือคือด่านเนี่ยยังเป็นเชิงลับ ควรจะขยับไปเป็นเชิงรุกเชิงรุกคือไปที่ต้นน้ำเลยนะฮะไปจากการที่ต้นน้ำตั้งแต่ บ้านไหนจะเริ่มตั้งวงแล้วบ้านไหนเริ่มมีเปิดเพลงเล่นน้ำเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเริ่มดื่ม เข้าไปสกัดตั้งแต่ตรงนั้นแล้วไปส่วนเมื่อเกิดเหตุอันนี้ก็ยังเชื่อว่ายังคงอยู่ก็คือเรื่องการเจาะเลือดตรวจวัดแอลกอฮอล์อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง แล้วทำไงให้ ให้ทุกครั้งที่เกิดเหตุนะฮะผมคิดว่า สงกรานต์นี้ยังอยากให้อยู่มาตรการสำคัญคือทุกครั้งที่เกิดเหตุมีคนเจ็บคนตายมาที่โรงพยาบาลนะฮะ ให้ถามถึง ถามนะฮะถามเหมือนไทม์ไลน์เลยฮะถามว่าคุณไปดื่มมาจากที่ไหนยิ่งถ้าเป็นเด็กเนี่ย ทำไมเขาเขาจึงขายเหล้าให้ให้ให้เด็ก
คุณผู้ชมคะปีนี้นักวิชาการด้านอุบัติเหตุกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็หมอทุกโรงพยาบาลกำชับนะคะว่าถ้าปีนี้ในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะต้องบอกว่าขอความร่วมมือเลยค่ะงดเหล้าช่วยกันลดด้วยนะคะลดที่ว่านี้ก็คือสามลดนะคะลดอย่างแรกที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะก็คือเรื่องของการลดเชื้อนะคะเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะซึ่งเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า นะคะส่วนลดที่สองค่ะก็คือลดอุบัติเหตุลงนะคะเราก็คงไม่อยากจะให้เกิดความสูญเสียในสิ่งที่สามารถป้องกันได้นะคะและที่สำคัญลดอันสุดท้ายนี่นะคะก็คือว่าเราจะต้องลดภาระหมอนะคะที่เกิดขึ้นด้วยเพราะว่าคุณหมอนั้นทำงานหนักนะคะในการรักษาผู้ป่วยอีกด้วยค่ะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้แม้จะต้องลดกิจกรรมลงไปบ้างนะคะก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ
เอาให้สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงไว้ก่อนปีหน้าก็ขอให้หวังว่าจะได้กลับมาสนุกสนานกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณนิตยามากค่ะ